ปกติแล้วเราชอบเรื่องของการทำตาม case study ตามเอาแบบอย่างของคนที่ต้นแบบที่ทำสำเร็จมาแล้ว แต่จริงๆมันไม่ใช่มันสัจธรรมทั่วไป เพราะว่าคนที่สำเร็จแล้วอย่างสตีฟ จ็อบส์ที่บอกมันไม่ใช่เราทำตามเขาว่าเราจะเป็นเหมือนเขาได้เพราะว่าเรื่องราวมันไม่เหมือนกันเราควรจะคิดในฐานะมนุษย์ว่าจริงๆแล้วเราอยู่ไปทำไม หัวใจเราเต้น ได้ยังไง เราตอบคำถามนี้ไม่ได้ แต่ว่าทุกคน มีคำตอบสำหรับทุกเรื่อง เราไม่รู้อะไรเลย เราเป็นแค่อสุจิ อย่าลืม ว่าเราเป็นแค่อสุจิ หน้าตาเรายังไม่พอใจในหน้าตาเราเองเลย ควบคุมตัวเองหน้าตาตัวเองยังไม่ได้ ต้องแต่งต้องนู่นต้องนี่ต้องโอ้โห ต้องแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้ เรารู้หมดทุกเรื่องทำไมถึงไม่พอใจตัวเองทำอย่างนั้นให้เป็นแต่แรกดิ แปลงโฉมไปอย่างนั้นเลยเราควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วเราจะไม่คิดเลยเหรอครับว่า แล้วใครเป็นคนปั้นเราให้เป็นหน้าอย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ฟลุกอะ แต่ฟลุกทำไมเราใช้ออกซิเจนหายใจเหมือนกันหมดทุกคน ทำไมอุณหภูมิในร่างกายเราเหมือนกันหมดทุกคน ทำไมฟลุกอะ ไม่ฟลุกนะ ถ้าอุณหภูมิในร่างกายเหมือนกันหมด เลือดเราสีแดงเหมือนกันหมด หน้าตาที่เป็นอย่างนี้แตกต่างกันมันเป็นไปโดยการตั้งใจ ใครตั้งใจ ธรรมชาติ ธรรมชาติภาษาอังกฤษแปลว่า random นะ แต่อุณหภูมิในร่างกายเราไม่ random ปริมาณออกซิเจนที่หัวปอดเราต้องการไม่ random อุณหภูมิที่เรามีชีวิตอยู่ได้ข้างนอกนี่ต้องไม่ random ที่การออกแบบ random บอกว่า อะไรก็ได้ใช่ไหมแบบมั่วอะไรก็ได้ ไม่มีมั่ว แต่เราถือวิสาสะพูดในฐานะอสุจิตัวหนึ่งบอกฉันรู้ทุกเรื่อง ว่าเราถูกบังคับให้อยู่ในกฎกติกาหมดทุกเรื่องไม่เคยตั้งคำถามเลย ไม่อยากจะคิดนิดนึงนะครับ แล้วใครเป็นคนสร้างกฎนี้ มีใครเคลมไหม มีมนุษย์คนไหนเคลมไหมสักคนมนุษย์คนไหนที่ว่าเป็นคนดีประเสริฐ บินได้เหาะซ้ายขวาหน้าหลังมีเคลมไหมว่า ฉันตั้งกฎนี้ ไม่มีมนุษย์คนไหนกล้าพูด แต่มีผู้สร้างมนุษย์กล้าพูด เขาเรียกว่าพระเจ้า พูดเป็นลายลักษณ์อักษรบอกการเกิดวิธีการเกิดวิธีการที่เป็นทุกอย่างอยู่ในนั้นเคยหาไหม ไม่เคยอยากจะคิดหาต้นตอ การจะกราบไหว้หรือพึ่งพาบางอย่างบางคนเนี่ยไม่ใช่เอาแค่คนดีเพราะผมก็ดีได้ คุณก็ดีได้ ดีสุดเลยก็ได้ แต่เราไม่มีผลกระทบกับชีวิตของคนอีกคนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์เท่ากันหมด คนที่เราต้องก้มลงกราบและขอความช่วยเหลือคือผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้น เพราะว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีผลกระทบกับเราโดยตรง แล้วเรากะจะมีความสุข เป็นไปไม่ได้ครับ เราไม่หาต้นตอชีวิต เป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสุข เป็นไปไม่ได้ ความสุขเปลือก ถ้าอายุ20กว่าผมให้อีกประมาณ10ปีถ้าอายุ29ผมให้อีก1ปี อย่ารู้เรื่อง เด็กก็จะเลิกเล่นยาประมาณเท่าไหร่รู้ไหม25ถึง30เนี่ยที่ว่าเล่นยาเล่นยากันมาเนี่ยเลิกว่าเริ่มคิดละ17ถึง25เนี่ยจะเริ่มเล่นมันฉันมีความสุขดีโอ้โหเล่นไอคึกโอ้โห เล่นปาร์ตี้มันโคตรมันเลยพอ25 27 29 30เลิกไม่ได้ว่ะ ไม่ใช่มันนะ สารมันมีผลกับร่างกายโดยตรงโดยที่หัวใจไม่อยากจะเอาแล้วมันไม่สุขแล้วมันเลิกแล้วมันตาย หลายคนที่คุยกับผมอย่างนี้เงินมีนักร้องฮะเล่นเยอะเท่ตอนนั้นนะนั่งตาเหลวขาดสติผมเดินมาโหมเป็นไรเนี่ย ผมไม่เล่น บุหรี่ผมไม่สูบผมเป็นคนบ้าพลังไม่รู้จะทำให้ตัวเอง ไม่มีพลังทำไมเหมือนกันอยู่ดีๆกินเหล้าเมาอยู่ดีๆเล่นยาอยู่ดีๆสูบบุหรี่เป็นมะเร็ง แล้วมึงก็นั่งเงินอย่างเงี้ย ผมต้องดูสภาพผมเมื่อก่อน iPhone ยังไม่มีผมก็ถ่ายรูปโพสต์หมดสภาพวันศุกร์ต้องออกไปเมาแล้วก็เป็นเหมือนสุนัขผมไม่ไป ไม่เคยเห็นผมในข่าวผมชอบแข็งแรงเหนือคนอื่นตลอดมึงเมาเดี๋ยวกูจะเหนือมึงตอนนั้นแหละว่าไหนมึงล่วงเดี๋ยวกูจะมีงานใหม่ให้คนได้เห็นมึงเมากันไปแล้วกัน มนุษย์ต้องคิดนิดนึงว่าทำไมอยากเป็นเลียนแบบเหมือนสุนัขอยากเป็นเมาอยากเป็น แล้วก็บอกมีความสุขแล้วชีวิตมันจะเป็นอะไรมันสุขไม่เที่ยวไม่มันจะมันอะไรเอาทำงานไปเพื่อเมา ตั้งคำถามว่าชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับ ความเข้าใจสำคัญที่ผิดสำหรับคนตอนนี้คือคิดว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่อเสวยสุขไม่ใช่ สุขมันมาหลังจากตายหลังจากความตายตอนนั้นแต่เรายังไม่เชื่อไม่เป็นไร เราต้องเชื่อก่อนว่ามีผู้สร้างถ้ามีผู้สร้างผู้สร้างจะบอกว่าอยู่บนโลกนี้ทำไมตายแล้วเป็นยังไง